น้องครับมาดูในใบความรู้ที่หกนะครับใบความรู้ที่หกนี้อย่างรวดเร็วเลยนะฮะมันเป็นเรื่องอะไรครับมันก็คือเรื่องผลบวกอนุกรมเลขาคณิตนะครับเป็นผลบวกอนันต์เลยนะฮะแล้วถามว่าเราจะทำยังไงมาดูนี่ น้องครับ พี่จะให้หลักแบบง่ายๆเลยเนาะจะได้ไม่เสียเวลาครับน้องเปิดมาดูหน้าตรงนี้ฮะนี่เลยครับ โอเคเนาะ ตรงนี้เลย ที่มันเป็นทฤษฎีบทอะไรก็ไม่รู้แหละเอาเป็นว่างี้ก็คือว่า อนุกรมเลขานะครับอนุกรมเลขาเนี่ยมันจะมีตัว เอ หนึ่ง คือพจน์แรกถูกไหมแล้วก็มี r เป็นอัตราส่วนร่วมถูกไหมครับ ดังนั้นเขาบอกว่า r เนี่ยมีผลนะฮะถ้าน้องเอามาใส่แอปเนี่ยแล้วมันน้อยกว่าหนึ่งเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอนุกรมนี้จะลู่เข้าทันทีเลยแล้วจะมีผลลัพธ์เท่ากับ เอ หนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบ r เป็นผลบวกของมันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแอปของ r น้องนะฮะมันมากกว่าหนึ่งครับอนุกรมนี้จะเป็นอนุกรมลู่อะไรลู่ออกโอเคไหม ดังนั้นพี่สายก็จะสรุปนะครับให้ฟังแบบนี้แล้วกันเนาะ สรุปก็คือว่าเวลาน้องจะหานะครับ ผลบวกอนันต์หรือว่าอนุกรมอนันต์เนี่ยก็คือเจ้า S ธรรมดาหรือว่า เอส ที ก็ได้ถูกป่ะน้องทำตรงๆก็คือว่าน้องต้องไปดูก่อนว่าไอ้เจ้า เอส เอ็น เนี่ยนะครับหน้าตาเป็นยังไงแล้วเอามันมาใส่ลิอะไรครับลิมิตให้ n ลู่เข้า infinity ถูกไหม ส่วนไอ้ตัว เอส เอ็น ตัวนี้เนี่ยนะครับมันก็จะแบ่งเป็นสองกรณีเบื้องต้นก่อนนะเบื้องต้นก็คือว่าแบ่งเป็นของเลขคณิตถูกไหมครับเลขคณิต แล้วก็เป็นของเรขา คณิตถูกไหม ถ้าน้องจะทำตรงๆเลขคณิตเนี่ยไอ้เจ้า เอส เอ็น ของมันเนี่ยมันก็จะมีสูตรใช่ไหมครับว่า เอส เอ็น เนี่ยจะเท่ากับนะครับเท่ากับ n ส่วนสอง เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น นี่คือสูตรแรกถูกไหมครับ โอเคไหมต่อไปก็อีกสูตรนึงก็คือว่า n ส่วนสอง สอง เอ หนึ่ง บวกกับ n ลบหนึ่ง d ใช่ไหมครับ ส่วนเรขาคณิตเนี่ยมันก็จะมีสูตร เอส เอ็น เท่ากับนะครับ เอ หนึ่ง หาคูณด้วยหนึ่งลบ r กำลัง n แล้วหารด้วยหนึ่งลบอะไรหนึ่งลบ r โอเคป่ะประมาณนี้ซึ่งพอน้องได้ เอส เอ็น มาน้องก็ไปยัดในลิมิตแต่คราวนี้เนี่ยเพื่อไม่ให้มันเสียเวลา เราก็เลยมาเรียนต่อว่าในกรณีที่เป็นเลขคณิต ในกรณีที่เป็นเลขคณิตให้น้องตอบเลยว่ามัน divergent นะ divergent โอเคนะครับ ยกเว้นกรณีที่น้องเอาเลขศูนย์มาบวกกันนะครับนี่ก็คืออนุกรมเลขคณิตเหมือนกันเพราะว่าผลลัพธ์มันจะกลายเป็นเลขอะไรกลายเลขศูนย์ยกเว้นอนุกรมเลขคณิตที่มี d เท่ากับศูนย์นะอันนี้พี่พูดไว้ก่อนนะแต่ยังไม่เน้นเท่าไหร่เอาใหม่ฟังใหม่จะได้ไม่สับสนพูดง่ายๆคือว่าผลบวกอนันต์หรือว่าอนุกรมอนันต์นะครับถ้าเป็นเลขคณิตเนี่ยนะครับให้น้องตอบ divergent เลยยกเว้นอนุกรมที่เป็นการบวกเลขศูนย์ไปเรื่อยๆยกเว้นในกรณีที่ d เป็นศูนย์ข้อสอบเคยออกนะครับ อย่าคิดว่าอนุกรมเลขคณิตทุกตัวจะเป็น divergent ลู่ออกนะฮะมันต้องดูก่อนว่า d ของน้องเนี่ย เป็นศูนย์หรือเปล่า งั้นฟังอีกรอบหนึ่งจะได้เข้าใจอีกทีนะครับ เพื่อไม่สับสนนะ อนุกรมอนันต์ของเลขคณิตจะ divergent นะครับ ถ้า d มันไม่เป็นศูนย์ แต่ถ้า d เป็นศูนย์จะ convergent นั้นพี่เขียนสรุปให้ตรงนี้เลยนะ แต่มันจะ convergent ถ้า d เท่ากับศูนย์โอเคไหมอย่างนี้ชัดเจนกว่าไหม ส่วนไอ้วิธีการทำตรงๆที่ไปหา เอส เอ็น มานะครับ แล้วยัดลงไปในตรงนี้แล้วก็ไปหาลิมิตอ่ะ ไอ้นั้นเนี่ยน้องไม่ต้องทำแล้วก็ได้ เพราะว่ามันเสียเวลา เข้าใจยัง ต่อไปนะครับของเรขาคณิตนะครับ มาดูของเรขาคณิตต่อเลยตรงนี้พี่ลงมาเลยนะฮะ เรขาคณิตใครทำตรงๆ ต้องหา เอส เอ็น ไปยัดในตรงนี้แล้วไปหาลิมิตเสียเวลาครับ เขาบอกว่าเรขาคณิตง่ายนิดเดียวฮะทำอย่างนี้ฮะ มันจะแบ่งเป็น divergent นะกับ convergent ลู่ออกกับลู่เข้า โดยที่ divergent เนี่ยเมื่อนะครับ เมื่อน้องเอา r มาใส่ f เนี่ยแล้วมันมากกว่าเท่ากับหนึ่งอนุกรมจะลู่ออกเลย convergent เมื่อไหร่ครับ เมื่อ f ของ r เนี่ยมันน้อยกว่าอะไร น้อยกว่าหนึ่งโอเคไหม แล้วถ้า convergent ต้องตอบด้วยว่าให้ตอบว่านะครับ ตอบว่าผลบวกอนันต์เนี่ยหรือว่า เอส ที เนี่ยจะเท่ากับ เอ หนึ่ง หารด้วยหนึ่งลบอะไรหนึ่งลบ r เนี่ยตรงนี้จบละ นี่คือจบจบทั้งหมดที่เราคุยมาละ โอเคเนาะสามารถทำแบบฝึกหัดได้เลย โอเคนะครับ